การดูแลผู้สูงอายุตอนนี้ต้องบอกว่าก็มีเรื่องของการที่จะให้การดูแลได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของ อ่า อุปกรณ์วัสดุต่างๆ ตอนนี้มีความสำคัญ
ค่ะ
การจะซื้อการจะใส่ตอนนี้ก็บอกว่ามีค่าใช้จ่ายหลายขึ้นนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเองนะครับก็มีการอนุมัติให้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ครับเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยก็จะมีการเริ่มแจกจ่ายนะครับในช่วงวันที่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นไปครับก็จะครอบคลุมผู้ป่วยรายใหม่ผู้ป่วยรายเก่าสำหรับสิทธิ์บัตรทองครับส่วนในที่สมัครและก็ส่วนสิทธิประกันสังคมและก็สวัสดิการข้าราชการก็ต้องถามไปก่อนรายละเอียดเป็นจังไดติดตามจาก ไอแคนบอกข่าวครับ
มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
พี่น้องอยู่กับไอ้แคนในส่วนของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับได้มีมติในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอนุมัติให้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชก็ได้เริ่มแจกจ่ายผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับประชาชนที่มีสิทธิทั่วประเทศเริ่มตั้งแต่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียงผู้ที่มีภาวะกั้นปัสสาวะอุจจาระบ่ได้ ครอบคลุมผู้ป่วยรายเก่ารายใหม่ทุกกลุ่มอายุครับสิทธินี้ก็เฉพาะผู้ที่ถือบัตรทองครับส่วนสิทธิของประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการรอการประกาศอีกเทื่อนึงครับสำหรับการแจกจ่ายผ้าอ้อมผู้ใหญ่ผู้มีสิทธิในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัดก็สิแตกต่างกันครับใส่เงินคนละก้อนครับซึ่งผ้าอ้อมผู้ใหญ่ของคนที่อยู่กรุงเทพมหานครรับได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นสำนักงานเขตโรงพยาบาลในระบบสปสชหรือหน่วยบริการสำนักงานเขตหรืออาสาสมัครสาธารณสุขอสสครับส่วนได้พื้นที่ต่างจังหวัดสิใส่งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นประชาชนแจ้งความประสงค์ขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าอนามัยนั่นล่ะพี่น้องครับรวมถึงอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม โครงการนี้ก็สิมีการดำเนินการจัดหาและก็ส่งมอบผ้าอ้อมให้กับผู้ป่วยตามโครงการจำนวนบ่เกินสามสิ้นต่อมือครับ มื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ